สวัสดีครับ ชื่อท็อปนะครับ นายสิทธิโชค พานิชเทวาครับ อายุ 32 ปีครับ
เป็นยังไงบ้างปีนี้มาประกวด
โอ้โห ตอนนี้ตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นนะ แต่ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ ก็มาเจอบรรยากาศจริง ๆ แล้วก็มาเจอเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้เรียกได้ว่าตอนแรกนึกว่าจะเป็นคู่แข่งนะ แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพมากกว่าครับ รู้สึกถึงความอบอุ่น ต่อให้จะตื่นเต้น แต่ก็มีความน่าสนุกอยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของMister International ปี 2024 นี้ครับ
คิดว่าปีนี้ MI มองหาความสดใหม่หรือคนที่มีประสบการณ์ครับ
จริงๆผมมองว่า MI มองหาคนที่มีพร้อมครับ มีพร้อมทั้งประสบการณ์ มีพร้อมทั้ง การทำคอนเทนต์ การพูด บุคลิกภาพ การเดินแบบทุกอย่างต้องพร้อม ผมคิดว่า เวทีนี้หาคนที่พร้อมใช้ นะฮะคนต้องมาเต็มร้อยเท่านั้น แล้วก็มาเพิ่มให้เป็น110 120บนเวทีนี้ครับ
ถ้ากรรมการถามว่าเราเหมาะกับเวทีนี้อย่างไร เราจะชูความสามารถอะไรของเรา
ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการพูดครับ เพราะว่าผมเคยทำพิธีกรมาก่อน แล้วก็อาชีพปัจจุบันของผมเป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เกี่ยวกับการขายที่ดินขายบ้านอย่างเงี้ยครับ ก็จะเอาเรื่องของพิธีกรแล้วก็เรื่องของการขายเนี่ยมาประยุกต์ใช้เนาะ เพราะว่าในสมัยนี้มันมีเรื่องของคอนเทนต์ เรื่องของการทำคลิปวิดีโอ การพูด การขายอ่ะค่อนข้างเยอะมาก แล้วผมคิดว่า skill ตรงนี้มันค่อนข้างสำคัญ และผมก็มั่นใจใน skill ตรงนี้ของผมมากครับ
ถ้ากรรมการพูดกับเราประโยคนึงว่าคุณดูมั่นใจมากเกินไป เราจะตอบกรรมการว่าอย่างไร
จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ผมจะขอบคุณกรรมการก่อนที่เขาเห็นเรามีความมั่นใจ เพราะความมั่นใจถ้าใช้อย่างถูกวิธีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นผมจะขอบคุณกรรมการก่อนครับที่มองเห็นความมั่นใจของผม แต่ถ้ามันเกินไปเราอาจจะต้องลด อะไรบางอย่างกรรมการอาจจะเห็นว่าเรามีอีโก้หรือเปล่าที่เฮ้ยพูดด้วยความ ไม่ฟังใครอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของกรรมการด้วยครับ
ถ้าให้เลือกระหว่างคำว่ารักกับถูกรักเลือกคำว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เลือกอะไรนะฮะขออีก
รักและถูกรัก
รักและถูกรัก ผมเลือกที่จะรักครับ เพราะว่าผมชอบที่ จะเป็นฝ่ายให้ ไม่ใช่ว่าฝ่ายรับไม่ดีนะ แต่ว่าการให้มันจะมีความรู้สึกที่พอเราให้เขาอ่ะเราจะรู้สึก feel full ตั้งแต่เราให้แล้วนะแต่การรับเนี่ยเราก็ต้อง ดูว่าเรารับจนเสียคนหรือเปล่า มันมีสองแง่มีสองมุมครับ ทั้งรับทั้งได้เนาะแต่ว่าผมเลือกที่จะเป็นฝ่ายรักครับ
อ่ะสุดท้ายฝากขอกำลังใจและฝากช่องทางการติดตามครับ
ได้ครับ ก็ฝากติดตามผมนะครับ ในด้อมติดท็อปนะครับผมแล้วก็ IG ท็อปจิติโชตนะครับ ก็ฝากให้ผมเป็น1ใน 28 คนสุดท้ายด้วยนะครับผมในวันนี้วันออดิชั่นก็ตื่นเต้นมากๆ ก็ฝากเชียร์เพื่อนๆทุกคนด้วยครับ แล้วก็เชียร์ผมด้วยครับท็อปสิทธิโชคครับ ขอบคุณครับ